สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้องวันนี้ วันนี้มาสู่ปลาครับพี่น้องครับทีมงานวันนี้พี่น้องมาได้แล่นดินวันนี้ ครับสู่ปลาสะกระของพี่น้อง สะหน่อยพี่น้อง ปลา หลายครั้งครับวันนี้ อุ้ยพุ่นนะพี่น้องอังเลยพุ่น โตบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องมีแต่ปลา กระโดดพี่น้องพุ่นมันงงงงงงอยู่พุ่น ปลา นี่ พุ่น บาต้นกำลังจกครับพี่น้องมันเป็น โพ่งเข้าไปข้างใต้ครับพี่น้องเป็นถ้ำเข้าไป ดินก็ถล่มลงมาครับนี่ถล่มลงมาถมปลาอย่างไรเลยมันนี่ เสียดายมันพังครับพี่น้อง โอ้โดดปลาคอหน่อย โอ้ได้ไหลเบาๆได้ไหลป่ะ ครึ่งคู่แล้วป่ะ ไก่สิบโบแล้วครับเหลืออยู่ประมาณหัวเข่าเลยพี่น้อง ไปสู่บ่พอชั่วโมงจ้ะโบกละ พี่น้องกระโดดเต็มเลย คุณพี่น้องโอ้คุณ เดี๋ยวพระบาทพระบรมไปเมืองข้างใต้ครับมาเลยพี่น้องพามาเมืองข้างใต้พี่น้องโอ้โทรศัพท์ตกน้ำซะเนาะ เหมือนยังเบา เฮ้ยเรือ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 
อยู่ในหูอยู่ในหู
มีอะไรอยู่ข้างใน
มันสามพันตัวเนี่ยครับ
ไม่พี่น้องคุณพี่น้อง ใช่ไหม โอ้เจอของดีอยู่ในถ้ำพี่น้องเอ้าเบา ยกออกมาช่วยพี่น้องเขาเบิ่งนะ นี่พี่น้องอู้
เฉพาะในหูนี่นี่
ปลาเข็งพี่น้องไม่จะแม่ยังไงนี่ โอ้ เบาต้นจับโชว์แล้วครับโอ้แจ๋วแจ๋ว มันเป็นดินทรายพี่น้องมันเป็นถ้ำกันไป คุณนะคุณนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดีดมันลงกองแกงเลยนี่
เก่งไม่แต่ตัวยังไงวะ
เออปลาเข็งไหม โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้
ตบหูมันตบหูมัน โอ้ได้วะโอ้ได้อยู่เว้ย ให้เบอร์ต้นจับไปให้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งหูไหมพี่น้อง โอ้นี่ โอ้บอกหอยเชอรี่ไหมมีตัวหน่วยไงเลยนี่ โอ้พี่น้องนี่ นี่ โอ้โห น้ำมันออกพี่น้องนี่ตาน้ำไหลโอ้ ไหลมาลืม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 ครับนี่ นี่ ตาน้ำพี่น้องเบิ่งว่านี่ อุ้ยมึงปลาคอพี่น้องมึง กระโดดเต็มอยู่ครับ นี่พี่น้อง มาอักอยู่นี่พี่น้องนี่อยู่นี่ นอนนี่คูรูอยู่ข้างในครับผม เฮ้ยญี่ปุ่นก็หู้นึงครับผม หู้ยังวะ หูปลาไหลวะนี่ หูกับหูปลาไหลนี่นี่บ่โตสำแขนบ่พี่น้องนี่หูใหญ่บ่นี่ หูเหลื่อมๆเลยครับนี่ไหม เหลื่อมๆเลยไหมพี่น้อง อู้ ครับมันทั้งพี่น้องนี่ถล่มลงมา อู้อู้ พี่ปลาครับพวงนี่ โอ้พวงนี่บ่มีครับ อ้าวบ่เกินอีกสิบนาทีครับแห้งแท้ๆบ่นี่ อู้หู
ป้ามนถือผมดูดิ
อาจารย์โอจับแล้วครับผมเจ็บมาเลยพี่ปลาเข็งกระเดือดเจ็บมาเลย เอาไปไปแดกเอา มาเบา ลงมาวะ บอกหอยเอาเก็บบอกหอยเก็บไว้นะเบาบอกหอยเอา เดี๋ยวว่าที่ผ้าแท่งปลาไหลพี่น้องมีปลาไหลหลายตัวอยู่ครับผม หูมีหูใหญ่เลย พอตอนลงมาเดี๋ยวเบ้าเข่ง กระโดดเต็มเลยครับผม รวยลายรวยลายรวยลายอยู่พี่น้องเอ้ยไปตะวันซ่อนนะพี่น้องเนาะ สูบปลาย เลี้ยงทีมงานพี่น้องมาเนี่ย ว่าจะสู่ปีใหม่ก็จะไปได้หอดโอ้โอ้ ปลาเข็งเขาโอ้ปลากระเดือด อืม มึงพี่น้องเอ้ยดูนะรวยลายรวยลายอยู่
โอ้ นอนหูนี่ มีปลาดุกเลย
โอ้เอวจับตัวยังไงโชว์นี่ไหมนี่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 โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ยนี่แม่
เออเอาไปมัดเป็นให้ไรให้ไร
เจ๊เลยนี่แม่ นี่แม่เอาไปไปให้ไล่วะ จับไทยรูปได้ไหมจักตัวมา โชว์พี่โชว์น้องมึงนี่แม่นี่แม่พี่น้อง นอนคูรูอยู่ครับพี่น้องนี่เครื่องโล่เลยอยู่นี่ เดี๋ยวสูบแล้วเดี๋ยวบาสมาขุดไหมพี่น้องขุดให้มันเลิกๆเก่าๆจังหน่อย มันพังหมดครับผมนี่
น้ำก็ไหลแล้ว
มาเลยนะ
น้ำก็ไหล โยนปากออกแน่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวบาส แต่งสูบจังหน่อยพี่น้องพี่น้อง วันนี้ก็ได้จับมาเนี่ยโอ้ถือว่าพอสมควรนะพี่น้อง นี่นี่ก็คู่นึงครับ คู่หนึ่งคู่หนึ่ง กำลังเลือกปลาใส่อยู่ครับผม นี่ก็ได้โอ้ ปลาสลิดพี่น้องปลาสลิดปลากระเดิดปลากระดี ปลาหมอปลาเข็งอู้
ปลาคอบิน
เดี๋ยวเบาเบาเบาถ่ายรูปเลยเบา
ย่างย่าง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ย่างเนี่ยเป็นยังเยอะ
ถ่ายรูปโชว์หน่อยไหม
ไม่ได้ย่างนะ ฮะ ย่างย่างเป็นไงกำลังเป็นทาน
ฮะ
กำลังเป็นไง
เดี๋ยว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 ไปจับอยู่
เออ ล่างเอา
เอาเบาถ่ายรูปไหมโอ้ตัวใหญ่ เออยิ้มนะแม่ยิ้มนะยิงแขวจะหน่อย แจ๋ว พี่น้องตั้งแต่ก็จับด้วยบ้าต้นอยู่ เหมือนยังเบา
เหลือเต็มเลยมีแต่ปลาดุก
เหลือแต่ปลาดุกว่าทันมาบ้าต้นว่าพูดหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยพี่น้องบนรวยลายรวยลายบุญนี่ครับมือบาดพี่น้อง เหมือนสู้นิ้วพี่น้องนำมืออ่ะ
คนเหลือแต่ปลาดุกแล้ว
ช่างมืดมือเหรอพูดหน่อยพูดหน่อยดูดเขาคู่ก็มี
มันหลาย
มันหลายแห้งพี่น้อง จับบ่ได้พี่น้องปวดมือ ตอนนี้ <laughs> เจ็บสาหัสไปหลายคนแล้ว
เฮ้ยผู้ผู้ผู้
กูเปล่ามีเบา
ไม่แน่ใจปลาเลย
กูเปล่า โอ้ มวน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 พี่น้อง อาจารย์โอ้โหขี้ต้มเต็มหนาอยู่ อุ้ยพี่น้อง เบิ่งมันไปหลีอยู่ข้างคอพี่น้องปลาดุก เป็นพ่วงเลยพี่น้อง ปลาไหลกับเมื่อกี้ก็แท่งในหลายตัวพี่น้องแท่งทั้งขาง สามสี่ตัวพี่น้องตัวบ่ใหญ่ ดินมันแข็งพี่น้องมันแท่งหู้บ่ค่อยได้พี่น้องทั้งขาง เป็นดินเหนียว ข้างบนเป็นเหนียวแต่ทางใต้เป็นทรายพี่น้องทรายน้ำออกพูดนะ อู้นะไหลเป็นท่อประปาแตกเลยพี่น้อง ต้องสตาร์ทสูบไปตลอดครับบ่ทันจับบ่ได้พี่น้อง ปลาดุกก็เต็มอยู่ บืนไปบืนมาเต็มอยู่พี่น้องลอยลายลอยลายอยู่ ตอนนี้มือบาอาดเริ่มช่างมันแล้วพี่น้องโอ้อาจารย์ โอ้ เด่นปันสไลเดอร์ได้ปะ สะสั้นพี่น้อง
โอ้ย
โอ้
แต่สวิง
ปวดมือแล้วพี่น้อง แผนกส่งเสบียงกันมาแล้วโอ้ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตอนจับเดี๋ยวพี่น้องบอกฮงบอกหอยพี่น้องเท่กองเอเลี่ยอยู่นี่ ลืมยัง
หาทางมาหน่อย
ฮะ เน็ต ฮะ
นั้น
เขาว่าให้เอาทางหน่อยมาเนาะเขาว่าป้าบหลาย
ตะการคิดป้า ปลาดุกเลยวะ
สองถังคืออยู่ มันแน่นพี่น้องนี่เดี๋ยวกระต่ายหมดละ อ่ะรอติดตามต่อไปครับผม สวัสดีครับ กำลังพากันปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงพี่น้องครับโอ้ เดี๋ยวมีห้วยเลยพี่น้อง โอ้ฮอน อือหือนี่พี่น้อง โอ้ ย่างปลาครับ กินกันขางซ้าเลยพี่น้องนี่ ย่างปลาช่อนย่างปลาช่อนนะ สดๆพี่น้องจากสระเนี่ย โยนขึ้นมากับเขากองไฟเลย โอ้ปลาเรือไหลพี่น้องเรือมีแต่ตัวงามๆเลย โอ้บ่าวต้นได้ตัวใหญ่แล้วโชว์โชว์นะโชว์นะโชว์นะเออ
เอาต้นเอาต้นหากินหมา
โอ้ เต็มตาเลยว่ะ
ต้นเลย
โอ้ ตัวงามเลยโอ้โอ้อยู่เนาะ
สิบโตแล้วบ่รุ่นนี้
ได้ได้ โอ้สิบสิบตัวแล้วดูนี่ ตัวละเครื่องโลนี่ตัวละโลนี่ เบานางเก็บปลาหน่อยพี่น้อง อู้ปลาดุกหลายแห่งพี่น้องปีนี้ แต่ปลาคอใหญ่ๆบ่ค่อยเห็นพี่น้อง บ่หลายบ่หลายสัมปีไก่พี่น้องปีไก่บานมาสูบนี่โอ้ปีไก่บ่ได้สูบมาบานเหี่ยวพี่น้อง ได้หลายพี่น้องปีไก่นี่ หมูปลาคอนี่ ปลาดุกบ่ค่อยมีครับปีนี้ปลาดุกหลายพี่น้องเต็มเลย ปีไก่บ่ได้สูบครับแต่ว่าบานแหเอาพี่น้องปีไก่ จับไปเลยพี่น้อง ปลาเหลือหลายอยู่ จับ ระมัดระวังพี่น้องอันตราย ฮะ เอาเอาขึ้นมาอีกแล้ววะ โอ้มาอีกแล้วไหนปลาเราโอ้ พี่น้อง ครับ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่หัวกูรูจิลีพี่น้อง เต็มถังเลยพี่น้องนี่ มันแน่นพี่น้องมันสิตายเหรอ มันแน่นหลายมันสิตายเหรอ ขึ้นหัวหมดแล้วครับต้องหาถังใหม่มาเปลี่ยนพี่น้องว่าจะตายเมื่อถังแทนนี่
ยับยายหลัดป้า
มันเสร็จแล้วเบาจับไปเรื่อยเสร็จแล้ว สูบเอ๊ะ ฮะ สูบไปเรื่อยจับไปเรื่อยมึงสายอย่างไหนมันออกมาเรื่อยมึงว่ะ เออ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เป็นถังบัว ผลงานพี่น้องมาหอดบ้านนะพี่น้องมาเนี่ย วู้ปลาดุกพี่น้อง ดุกจะปลาดุกพี่น้องล้วนๆเลย ตัวนี้เป็น นี่ก็ปลาดุกกับพี่น้อง ปลาดุกกับปลาหมอปลาเข็ง ปลาคอใหญ่พี่น้องอยู่นี่ โอ้ถือว่าสายหน่อยถือว่า ปลาไหลอยู่พี่น้องปีนี้ ประสบความสำเร็จอยู่ เดี๋ยวพามาเบิ่งอาหารเฮา โอ้ เชฟต้นเชฟต้นก้อยปลาบ่เนี่ยก้อยปลายังนี่ ปลาสลิดบ่อู้ ยังแจ๋วเลยพี่น้อง เอาขอรับประทานอาหารกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดี